ตัวเนี้ยมันจะมี
ค่ะ
ตัวธรรมดาแล้วก็ตัว minor change นะครับ ตัวนี้คือตัว minor change
ไม่ได้เช็ดมาแล้วนะคะ
อ่า minor change มาแล้วนะครับ
อืม
ข้างหน้าแล้วก็ภายในต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่านิดนึง แต่ว่าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เตอร์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกับพี่เตอร์แล้วก็น้องอ้อมนะคะ
สวัสดีครับน้องอ้อม
ที่ Kitsadagoodcar นะคะ ช่วงรอบสายๆในวันนี้นะพี่เนาะ
เออวันนี้ก็เป็นช่วงแรกเลยนะครับผมตามหัวข้อเลยน้องอ้อม
อ่ะ ครับผม
วันนี้นะครับเรามีรถยนต์ที่แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถที่
จ้า อ่ะ
ผมภูมิใจมากเลยที่พี่แบบชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือ
โอ้โหพิมพ์ปุ่ม จ้าพี่
เป็น SUV ขนาดกลางนะครับ จะไม่ไม่ได้ถึงเป็นขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัว
อ่าฮะ
Honda CR-V นะครับที่เราจะเอามารีวิวกันวันนี้เนาะจะมี Honda CR-V แล้วก็
อ่า
Mazda CX-3 นะครับเดี๋ยวให้อ้อมบอกสเปครถเอ่อบอกราคานิดนึง คันนี้เราขายอยู่เท่าไหร่
จ้ะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะลูกค้า
ใช่แล้ว
อันนี้ อันนี้อ้อมคิดในราคาจัดเต็มนะ จัดเต็มจัดล้นๆไปเลยนะหมื่นสี่พัน
เออก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสี่เจ็ดสิบสองงวดนะครับผมตัวเนี้ยบางคนถามว่าอ่ามันคือตัวอะไร
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นปี สองพันสิบห้า ตัวเนี้ยมันจะมีตัวธรรมดาแล้วก็ตัว
ค่ะ
minor change นะครับ ตัวนี้คือตัว minor change
ไม่ได้เช็ดมาแล้วนะคะ
อ่า minor change มาแล้วนะครับ
อืม
ข้างหน้าแล้วก็ภายในต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่านิดนึง แต่ว่าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับกับ CR-V ขับสี่คันนี้นะครับผมบอกเลยอย่างแรกคันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่
ค่ะพี่ อ่า อืมอุ้ย
เออสตาร์ทเครื่องอยู่เงียบนะ
สตาร์ทเครื่องอยู่จริงอ่ะ โอ้โห โคตรเงียบเลยพี่
ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าตัวท็อปสุดแล้ว เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เบนซิน เออ บางคนสายเบนซินอยู่แล้ว อย่างตัวส่วนตัวพี่บัตเตอร์เนี่ย พี่บัตเตอร์ชอบรถเบนซินอยู่แล้ว เพราะว่ามันเงียบขับนิ่มขับสบายนะครับผม
ค่ะพี่
มาดูในส่วนของไฟหน้าก่อนเลยนะครับผม
จ้า
เอช ไอ ดี ของเขานะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ก็เป็นไฟกลมๆ
โปรเจคเตอร์
ไฟหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนมาใหม่เพราะว่า minor change แล้วก็สีเนี่ยจะมีเฉพาะตัว minor change
อืม
เออ สีน้ำมันเป็นน้ำตาลไหมอ่ะ เป็นน้ำตาลแบบเข้มๆหน่อย
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะบอกว่าส้มอิด
ใช่ ถ้าเป็นผู้หญิงบอกส้มอิดใช่ไหม
เออส้มอิด
ผู้หญิงเขาก็จะมีแบบว่า
สีโทนสีที่แบบ
โทนสีเยอะเยอะกว่าใช่ไหม
เออโทนสีเยอะ
เออ นี่นะครับ บอกเลยว่ากระจังหน้าเขาเนี่ย
ส้มอิดน้ำตาลอิดนะคะ ตัวนี้มาเลย
สวยงามมากๆนะครับผม เป็นรุ่นที่คนหาเยอะมากที่สุด
จ้ะ ใช่พี่
นะครับไฟหน้านะครับผม ถ้าสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะมีส่วนของ daytime running light ด้วยนะครับ จะอยู่ด้านนี้
อ่า ขอบขอบเลยใช่ไหมพี่
เออเป็นขอบขอบตัว อี แอล ก็เป็นตัวท็อปสุดแล้ว
อือฮึ
นะครับเป็นตัว อี แอล คือตัวท็อปสุดนะ แม็กนะครับ
จ้าพี่
นี่เลย เดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็เป็นตัว โครเมียมปัดเงานะครับผมสลับกับสีดำนะครับเป็นแม็กเดิมๆตัว
ค่ะ
EL เนี่ยจะได้แม็กตัวนี้ไป ด้านข้างเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี เล็กๆแบบนี้แล้วก็
ครับผม
แสดงถึงรถปีใหม่ๆเนาะสาวก Honda รถกระจกข้างปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็
จ้า
ด้านล่างนะครับฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเลยรถปีใหม่ของ Honda มี Honda Lane Watch มาให้นะครับสำหรับคนที่ อาอาจจะแบบไม่ถนัดฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยตัวนี้กล้องตัวนี้จะเป็นช่วยถอยนะครับ ช่วยถอยช่วยจอดอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเขาจะมีมาให้ มีเฉพาะฝั่งซ้ายนะ
อ่า
ให้ดู
ดูขอบประตูนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มีโครเมียมตัดคือเพิ่มความดูสวยดูสปอร์ตเนาะพี่เนาะ
เติมน้ำมันเราก็เติมน้ำมันทางข้างหลัง
อ่าฮะ
นี่ฝั่งซ้าย เติมน้ำมันเราก็จะเติมน้ำมันเบนซินนะครับผมเนี่ยอ่ะด้านหลัง
นี่มาดูด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเขา
อืม
ปกติแล้วจะแบบแนวแนวกว้างเนาะเออจบ
ถ้าโฉมเก่าโฉมเก่าเขาก็จะเป็นแบบเส้นๆขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นใหญ่ๆมาถึงตัวถังด้านข้างแล้วนะ
เส้นๆขึ้นมา
ก็ให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้มันมีมิติดูสปอร์ตมากขึ้นเดี๋ยวเราเปิด
อ่า เปิดเลยเปิดให้ดูเลย
ภายในให้ดูกัน เราขอพูดว่าโคตรกว้าง Honda CR-V ความจุภายในห้องโดยสารเนี่ยจุดเด่นของเขาเลย กว้างมาก
อืม จ้า
น้องอ้อมมาขึ้นไปนั่งเลย
อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดู
เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย
มันนั่งได้จริงๆนะมันแบบมันกว้างมากๆนะครับ
เออ
คือข้างหลังเขาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Honda CR-V ให้ที่เก็บของด้านหลังเนี่ย
ใช่
โหบอกเลยว่าถ้าเป็นกระเป๋ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ย
กระเป๋าเดินทางใบใหญ่
ได้แน่นอน และที่สำคัญนะเบาะหลังอะไรอย่างเงี้ยก็พับได้แบบหกสิบสี่สิบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวอ้อม
อ่ะ พับได้นะ
เปิดตรงนี้ดึงนี่ดึงตรงนี้ดึงตรงนี้มารวมไปเลย
ดึง อ่ะเออเอาข้างๆนี้นี่มันมีปุ่มข้างๆนี้
อ่า อ่าข้างๆนี้มันมีปุ่มข้างๆนะ
เนี่ยเห็นไหมมันสามารถดึงแล้วก็พับเบาะแบบอย่างนั้นได้ด้วยนะครับ
อ่า ได้พับอย่างนี้ได้เลย
อันนี้ก็สามารถเก็บของเก็บอะไรอย่างนี้ได้
เพิ่มพื้นที่ได้อีกเนาะพี่เนาะ
ยังมียางอะไหล่นะครับผมยางอะไหล่แม่แรง
แม่แรง ของอุปกรณ์
แล้วก็ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรอย่างนี้มีหมดนะครับ อันนี้ของ Honda
ครบ อ่ะปิด
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่าไหม
ใช่แล้ว
มาถึงภายในนะครับผมโทนสีที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นสีดำหมดนะครับ เป็นดำหมดเลยแต่ด้านข้างเนี่ย ความสะดวกสบายของเขาคือ เขามีนุ่มๆด้านข้างที่วางแขนให้ด้วย
อือหือมีที่วางแขนไปอีก
เนี่ยดูอย่างข้างหน้านะครับ มีสองจอด้วยกันนะครับ จอด้านบนก็แสดงถึง
ค่ะ
เวลานะครับผมช่องต่างๆนะครับ ในการเปิดวิทยุหรือว่าฟังเพลงอะไรเงี้ยจะขึ้นที่ช่องนี้นะครับผมแต่ว่าจอด้านล่างเนี่ยจอเจ็ดนิ้วของเขาเนี่ยมันจะแสดงถึง
อ่า
Honda Lane Watch นะครับที่เขาช่วยถอยอะไรเงี้ยเนี่ยเราสามารถปรับได้เห็นไหมเนี่ยรวมถึงปรับว่า
มันจะใกล้แล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ถอยได้ขนาดไหนด้วยใช่มันเป็นโปรแกรมช่วยถอยของเขา ซึ่งมันจะมีในรถปีใหม่ๆขึ้นมา ถ้าตัวเก่าอาจจะยังไม่มีนะครับเนี่ยด้วยความที่ว่ารถสูงใช่ไหม
อืม ครับผม
ข้างหน้าเราก็มองเห็นนะครับ
อืม
ข้างๆเนี่ยกระจกมองข้างก็บานใหญ่
โอ้โห
เนี่ยแล้วแบบเนี่ยมันสบายมากนะครับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเนี่ยแอร์แยกอยู่แล้วซ้ายขวานะครับ เกียร์จะ CR-V ตั้งแต่โฉมเก่าแล้วน้องอ้อม มันจะถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้คล้ายๆกับรถวากอน
ค่ะพี่
เบาะไฟฟ้าสองฝั่งนะ เบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย เนี่ยเบาะหนังเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง และเบาะ CR-V เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรนิ่ม
อืมนิ่มมากพี่
และกว้างด้วยเบาะเบาะเขาใหญ่มาก พวงมาลัยนะครับ multifunction มี Paddle Shift มาให้เล่นด้วย นี่เป็นไง ขนาดรถ SUV ยังมี Paddle Shift มาให้เล่นนะ ตามสไตล์ Honda นะครับ ตรงนี้ปกติแล้วถ้ามันเป็นเกียร์เนี่ย มันก็จะไม่มีไอ้พวกนี้
อืม ไม่มี พวกนี้หรอก
เออแต่ที่เขามีตรงนี้มาให้ก็คือสามารถใส่ของได้ ชาร์จแบตได้นะครับผม
อือหือ
แล้วก็ตรงนี้ที่วางแขนมันนิ่มมากน้องอ้อม
จ้าพี่
แล้วก็นี่เลย มันมี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต่อได้
อือหือ
เนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี อีกสองช่องนะครับผม แล้วก็โอ้โห
ที่เสียบเยอะ
ที่เสียบเยอะ
อืม อ่ะ
จบไปแล้วคันแรกเรามีอีกคันหนึ่ง
จ้ะ มีคันหนึ่งนะคะ ในแบรนด์ของ Mazda สีแดง
อันนี้ก็น่าใช้
แจ่มมากคันนี้
น้องอ้อมบอกราคานิดนึง
Mazda CX-3 คันนี้นะคะ เครื่อง สองพัน ปี สิบแปด นะบอกก่อนเลยปี สิบแปด ตัว S นะคะ
ครับ
สีแดงคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ดูกระจังหน้าก่อน ตัวนี้ minor change แล้วนะครับกระจังหน้าเป็นซี่ถี่แล้วนะ
ใช่แล้วจ้า
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินซี เอ็กซ์สาม
ใช่พี่
เนี่ย
อืม
ต้องบอกก่อนว่าใหญ่เท่า CR-V ไหมต้องบอกกันเลยว่าไม่
ไม่
เพราะว่าถ้าเป็น CR-V เนี่ยจะเทียบกับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์
ซี เอ็กซ์ ไฟว์
แต่ถ้า ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยถ้าถามแข่งกับเทียบเทียบกับใครก็อาจจะเป็น เอช อาร์ วี
เอช อาร์ วีอ๋อ
อะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็อยากนำเสนอมากๆนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ทรงรูปทรงของเขาภายนอกภายในเนี่ยให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวรถนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างกับ
อยากนำเสนอ ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันสิบแปด อย่างแรกเลยไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบใหม่แล้วนะครับเวลาเปิดตอนกลางคืนเนี่ย
ถูกต้องพี่
ซี เอ็กซ์ สาม ไฟหน้าถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ในปี สองพันสิบแปด ขึ้นมาเนี่ยไฟหน้าสวยมาก
อืม
มันจะดูสปอร์ตนะครับเป็นโคมโปรเจคเตอร์สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านล่าง ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับจะไม่ได้อยู่ข้างบนก็คือรถ generation ใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้แหละน้องอ้อม
อืมค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็คันนี้นะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนล้อกันบ้างนะครับด้านหน้าคุณจะเห็นเลยว่ามันจะตัดแบบตามสไตล์ Mazda ปีใหม่ๆนั่นแหละมาในส่วนล้อ
ตัวล้อเป็นพวกนี้เป็นแม็กล้อล้อเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานดูนะคะ มีสัญลักษณ์ของ Mazda นะสองสีเป็นตัวเหมือนเป็นเงินกับโครเมียมนะจ๊ะ
ก็จะมีสองสี นะครับ โครเมียม โครเมียมแล้วก็สีเป็นสีเทา hyper นะครับผมปัดเงามานะครับเวลา
ไฮเปอร์เนาะ นี
วิ่งมันก็ทำให้ดูแบบล้อมันมีมิติมากขึ้นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนี่ยเขาว่าให้อารมณ์สปอร์ตมากๆนี่เขาก็จะเป็นแบบ
่
แอล อี ดี แบบนี้นะครับคือไม่มีอะไรจะพูดเนาะ ซี เอ็กซ์ สาม มันแบบสเปคมันเอาง่ายๆแค่เป็นรถคล้ายๆ CR-V แหละ
ใช่
มันสวยงามมันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของของเดิมนะ
คิ้วนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะอ่า
เขาก็จะเป็นรถทรงแบบแฮชแบ็กเนาะแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้แบบเป็นแฮชแบ็กแบบเตี้ยๆไม่ใช่แฮชแบ็กแบบเตี้ยคือคันนี้มันก็จะสูงกว่าพวก
แฮชแบ็ก ก็คือ อ่ะ
Mazda สอง Mazda สามนะสูงกว่าก็จะมี
สูงกว่า
ช่องเก็บของต่างๆนะครับผมก็จะให้มาด้วยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ขนาดใหญ่เท่ากับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะเดี๋ยวให้น้องอ้อมพาเข้าไปดูภายในนิดนึง
โอ้โห นี่เห็นไหมคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย คือเห็นได้เลยว่าเป็นเอ่อแผงประตูข้างเนี่ยเป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัดกับแดงแดง red wine นิดนึงนะคะ
เออก็เป็นแดงแบบเข้ม
อ่ะ แดงแบบเข้มๆนะคะ ตรงแผงประตูข้างเนี่ยคือตรงแผงประตูเนี่ยจะเป็นมีผ้านิดนึงนะ คือตัด
ๆคล้ายๆเป็นเป็นกำมะหยี่นะ
ตัด กำมะหยี่นิดนึงนะคะตัดกันนิดนึงสวยๆนะคะ
เป็นกำมะหยี่ อืม
อ่ะพอดูเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
โอ้โห
เห็นไหมพี่คือ
และสีเทาอ่ะต้องบอกว่าสีเงินเนี่ยที่อยู่ตรงแผงประตูเนี่ย
จ้ะ
สีเดียวกับแบบเดียวกับเบนซ์นะ
อ่าแบบเดียวกับเบนซ์อืม
แบบเดียวเลยแบบเดียวกันกับเบนซ์เลยก็คือมี
จ้ะ
เป็นเป็นเหมือนโคเอ่อสแตนเลสงานหยาบมา
อืม
คือมันจะมีลาย ในส่วนของแบบขัดขัดมา แบบเนี้ย คืออารมณ์เหมือนเบนซ์เลยแหละ
อืม
นะครับผม
ตัวหน้าจงหน้าจอเล่นได้หมดนะ อันนี้เล่นได้หมดนะ
อืม อ่ะด้านหน้าแผงแดชบอร์ดนะครับผมมีหนังด้วยเย็บด้วยด้ายแดง
มีหนัง เย็บด้วยด้ายแดงเห็นไหม
ให้อารมณ์สปอร์ตเลย
สปอร์ตอีกแล้วเขาแต่งมาคือแบบสปอร์ตจริงๆพี่
อืมแล้วก็นี่ขอดูตรงเกียร์นิดนึงนะครับ
เกียร์
เอ่อคอนโซลเกียร์นะครับผมจะใช้หนังแดงก็เป็นแดง red wine นั่นแหละแล้วก็สลับกับลายคาร์บอนด้วย
แดง red wine โอ้โห
นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันจะเหมือนของ
จ้ะ
Mercedes-Benz เลย ซ่งมันจะมีโหมดปรับปรับโหมดสปอร์ตได้เนี่ยปรับ้
ปรับึสปอร์ตได้เหรอ โอ
ขึ้นปรับลงได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเอ่อเหมือนจอยสติ๊กก็แหละเหมือนของเบนซ์ก็คือสามารถหมุน
อืม อืมค่ะ
เลือก เมนูต่างๆของเขาเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ให้ดูก่อน
เมนูของเขาเป็นภาษาไทยนะอ่ะ
เมนูเป็นภาษาไทยนะเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นพวงมาลัย
เออ
multifunction จะรับจะโทรศัพท์จะกดเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้มีให้เอาหมดเลย
เบาะก็จะเป็นหนัง Alcantara ด้วยนะครับตรงกลางนี้คืออารมณ์สปอร์ตมาเต็ม
อือหือ เอาละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทางพี่พัตเตอร์แล้วก็อ้อมนะคะ แล้วก็ทาง Kitsadagoodcar นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนในช่วงเช้า ช่วงบ่ายจะมีรถอะไรมานำเสนอ
อืม
รถดีๆมานำเสนอ รอติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ